สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ แอบเล็งตั้งแต่ม.ปลาย เปิดเส้นทางรักนิว นาว แอบเล็งมาตั้งแต่ม.ปลาย แต่โดนเกลียดขี้หน้าตั้งแต่แรก นาทีนี้คงไม่มีใครฮอตไปกว่านางเอกสาวนาวทิสานาฏเพราะความแซ่บของเธอในละครเรื่องแม่เบี้ย สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นทำเอาลุกเป็นไฟในฉากแซ่บนัวกับพระเอกของเรื่อง ขนาดหวานใจตัวจริงอย่างนิววงศกร ยังอดไม่ได้ที่จะออกอาการห่วงเบาๆเลยล่ะค่ะแต่จะพูดไปถึงความหวานของคู่นี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าอิจฉามากๆ เพราะสาวนาวทิสานาฏและนิววงศกร ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่คบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปีแล้วล่ะค่ะ แถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้เห็นอยู่ตลอด แม้อายุจะห่างกันถึง สิบสาม ปี แต่ก็แทบไม่เป็นอุปสรรคกับความรักของทั้งคู่เลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดนิว นาวก็เพิ่งควงแขนกันเปิดเส้นทางรักที่กว่าจะมาเป็นแฟนกันได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายในรายการฮัลโหลซุปตาทางช่องเจ็ด โดยนิวเล่าค่ะว่าตอนเจอเขาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ พอเจอตอนที่ถ่ายละครแล้วคิดว่าน้องน่าจะเหมือนตัวเองที่เรียนจบแล้วค่อยมาเข้าวงการมาทำงาน แต่จริงๆตอนนั้นเขาเพิ่งอยู่ม.ปลาย ด้านนาวก็บอกว่าเขายังใส่ชุดนักเรียนม.ปลายไปถ่าย fitting อยู่เลย แต่ตอนเจอกันครั้งแรกๆยังไม่ได้เริ่มคุยกัน เราเพิ่งเริ่มคุยกันหลังถ่ายละครจบไปแล้วด้านนาวค่ะก็เผยว่าตอนที่ถ่ายละครด้วยกันมานานมาก แต่เขาไม่คุยอะไรกับเราเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แทบไม่ได้ยินเสียงเขาในกองถ่าย เวลาสวัสดีก็รับไหว้เฉยๆ แต่ช่วงท้ายๆนั่นแหละ เขาถึงทักไลน์มา เนียนเข้าทางแม่ เข้าไปคุยกับแม่จนได้จีบลูกสาวนาวยังยอมรับว่าตอนแรกไม่ชอบหน้านิวเลย เพราะเขาดูหยิ่งไม่พูดเลย แล้วตอนนั้นเราเพิ่งเล่นละครเรื่องที่สองยังเด็กน้อยอยู่ แต่ไม่มีคนคุยกับเราเลย เขาไม่ friendly เลย ซึ่งนิวก็บอกเขาว่า เขาเกลียดผมเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่ไม่ชอบหน้า นาวยังบอกต่ออีกค่ะว่า ภายนอกนิวไม่ใช่สเปคของตัวเองเลย เพราะเขาเนียบมาก เราไม่ชอบคนเนียบ ตอนแรกๆก็แอบคิดว่าเขาไม่ใช่ชายแท้ด้วย เพราะช่วงเข้าวงการใหม่ๆมีข่าวเรื่องนี้ออกมาบ่อย และที่มีทุกวันนี้ได้เพราะเขาทักทางแม่จริงๆ ตอนอยู่ในกองคุยกับแม่บ่อยกว่านาวอีก เพราะนิวเป็นคนชอบคุยกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีเรื่องเล่าเยอะ และที่ทำให้รู้สึกว่าชอบน้องก็ตรงที่ ตอนที่เราอายุเท่าน้องเรารู้สึกว่าเราทำแบบน้องไม่ได้ เขามีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง น้องอยู่กับคุณแม่ตลอด และเราก็เป็นคนที่ชอบคนที่รักครอบครัว เขาดูแลคนในครอบครัวและคนรอบข้างดีมาก นาวยังบอกต่อค่ะว่า ตอนที่โดนจีบก็งงๆ เพราะในกองเขาไม่คุยกับเรา มาคุยกับเราทางไลน์ หรือตอนที่อยู่กันส่วนตัวและไม่มีใครอยู่ด้วย แต่แรกๆเรื่องความห่างของอายุก็แอบเป็นปัญหาด้วย ความที่เราเป็นเด็กมีมุมงองแง เคยถึงขั้นบอกให้เลิกคุยกันและบล็อกเบอร์นิวไปเลย แทางนิวก็งงไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นพอเขาโตขึ้นก็เข้าใจกันมากขึ้น ส่วนตอนนี้ความรักแฮปปี้มาก เขามีมุมน่ารักมุ้งมิ้ง นิวดูแลดีเสมอต้นเสมอปลาย คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายในอุดมคติของสาวๆหลายคน และเมื่อถามถึงเรื่องแต่งงาน ทั้งคู่ก็บอกค่ะว่ามีวางแผนไว้บ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งสักที ก็คงรอดูกันไปอีกยาวๆขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ